สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดู มะม่วงหาวมะนาวโห่ญี่ปุ่นนะครับ ผมซื้อ มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เป็นลูกสุกแล้วนะครับ ลูกละ20 บาทนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือว่า ผมจะซื้อมาเพื่อจะ มาลองชิมดู แล้วก็เอาเมล็ดเขามาเพาะปลูก จะดูว่าผมจะสามารถทำได้ไหมนะครับ ผมอยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไง ครับเดี๋ยวผมจะชวนพี่น้องมาผ่าดูเลย นะครับ ขออนุญาตวางก่อน ผ่าดูสักลูกหนึ่ง อ่ะนี่ก็ได้ มะม่วงหาวมะนาวโห่ญี่ปุ่นก็บอกว่า เนื้อมันหวาน นะครับ เนื้อมันหวาน ความจริงความเท็จ ผมอยากรู้ก็เลยต้องซื้อมาพิสูจน์นะครับ นี่ครับข้างในยังเป็นยางอยู่เลยนะครับ เนื้อจะแดง แล้วก็เป็นยางนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะเอาเมล็ด แล้วก็จะมาชิมดูว่ามันหวานจริงไหม เมล็ดนี้ผมก็จะเอาไปเพาะ นะครับ เอาไปเพาะต่อไป นะครับ ได้หลายเมล็ดเลยลูกหนึ่งนะครับ ผมจะใช้วิธีแกะอย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็ผมก็จะชิมดูว่ามันหวานจริงหรือเปล่า สม ดั่งคำล่ำลือหรือเปล่า ถ้าหวานจริงผมก็ จะเอาไปปลูกต่อ นะครับ ลูกหนึ่งก็ได้หลายเมล็ดเลย เดี๋ยวผมจะลองชิมดูว่า หวานไหม มันจะออก เปรี้ยวๆฝาดๆเพราะว่ามันมียางแล้วก็หวานๆ รสชาติน่าจะต่างจาก มะม่วงหาวมะนาวโห่บ้านเรา นะครับ อร่อยเหมือนกันครับ อร่อย เดี๋ยวผมแกะเมล็ดออกก่อน นะครับ อร่อยครับพี่น้องครับ อร่อย อร่อย หวาน ลูกใหญ่เลยนะครับ ลูกใหญ่กว่า มะม่วงหาวมะนาวโห่บ้านเราเยอะเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะชิมกินอีก ผมจะกินจนหมดนี่แหละ เพราะว่าผมจะซื้อมาเพื่อจะเอาลูกไปปลูก เอาเมล็ดไปปลูกเท่านั้นแหละ นี่ครับ มันยังมียางอยู่เลย ผมจะกินทั้งยางนี่แหละ หวาน หวานแล้วก็เปรี้ยว ทั้งหวานทั้งเปรี้ยว อร่อย ผมเห็นเขาโฆษณาขาย ผมก็อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ มันต่างกันยังไงกับมะม่วงหาวมะนาวโห่บ้านเรานะครับ ผมก็เลยลอง ซื้อ เพื่อที่จะเอาไปปลูก นะครับ ถ้าซื้อเป็นต้นมาเลยมันก็ค่อนข้างแพง ผมก็เลยคิดว่า ถ้าซื้อเป็นลูก มาแบบนี้แล้วก็ เอาเมล็ดไปเพาะเองมันน่าจะได้เยอะกว่านะครับ นี่ครับ มีหลายหลายเมล็ดเลยลูกหนึ่ง นะครับ ผมจะชิมทั้งหมดนี่เลย หวาน ค่อนข้างหวาน อันนี้มันสุกมาก สุกจนจะเปื่อยแล้วเนี่ย ผมสั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ เห็นเขาโฆษณาเหลือเกินก็อยากจะรู้ว่าความจริงความเท็จเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเมล็ดไป เพาะ ดูว่างอกไหม นี่ครับ หวานครับพี่น้องครับ โอเคนะครับ ก็หวานกว่ามะม่วงหาวมะนาวของบ้านเรานะครับ โอเคครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ รอติดตามดูว่าผล จะออกมาเป็นแบบไหน ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ